อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอาเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับสุขูสุคน มื้อนี้ แม่ครัวสิพาไปตามไผ งวดที่งวดที่ผ่านมาเสียดายว่าพี่น้อง อาจารย์ตำลึงทอง แม่ครัวกะเพิ่นเพิ่นไล่เขามาหาแม่ครัวอยู่ แต่ว่า แม่ครัวบ่ได้ เออแม่ครัวบ่ได้เบิ่งคักๆว่า อาจารย์เพิ่นเป็นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานเพิ่นโทรมาหาแม่ครัว นี่ค่ะ อาจารย์ตำลึงทองเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ตำอีหยังเกาะอัน อีหยังเกาะบาดบาด อีหยังมูลนิธิ บางปู ค่ะ อาจารย์ตำลึงทองเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเพิ่นส่งไล่เขามาหาแม่ครัว ตั้งแต่หลายมือแล้วล่ะสี่หามือแล้วแม่ครัวกับบ่ได้อ่านไล่เพิ่นพอดีมาเบิ่งมื้อวานนี่ อ่ะโอเคขอให้อาจารย์หายไวๆเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะฮัก ฮักเอามอเตอร์ไซค์หักหลบรถใหญ่ค่ะพี่น้อง ละไป ตำฟุตบาทหรือว่าอีหยังบุ แม่ครัวก็จื้อบ่ได้ซะบ่เคยเข้าไปในกรุงเทพและบ่ฮู้จัก <laughs> เมื่อวานเพิ่นโทรมาหาแม่ครัวอ่ะเพิ่นก็ยังพักฟื้นอยู่เนาะค่ะพี่น้องอ่ะ เอฟ ซี เฮากะ ขอให้อาจารย์หายไวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นก็คุยกับเฮาได้อยู่เพิ่นก็ยังมี แรงหรือว่ามีกำลังใจหรือว่ามี จิตใจที่จะให้ตัวเลขแนวทางของเฮาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวเป็นยังไงคะวันนี้ดีขึ้นหน่อยนึงไหมหรือว่าเหมือนเดิม
ก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งครับ
อ่าโอเคดีใจด้วยเอาเอา เอาถ้าถ้าอุบัติเหตุให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะ
วะ
<laughs>
อะไรเขา
เอาอายทำไมอุบัติเหตุเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดให้
อะไรเขาครับ
เอฟ ซี น่ะ
โอ
ให้พรให้หายไวๆไงคุณ
โอเคครับผม โอเคครับผมครับผม
อ่า
ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้พรครับผม
อ่า ยังเขายังไม่ได้ดู เขายังไม่ได้ดูเขายังไม่ให้
โอ้
<laughs> ยังดูตัวเลขอยู่นี่ทำไมอ่ะ อ้าวเก้าสามห้าแปดสี่ห้าแปดสามหกเวลาตัดตัวเลขให้แม่ครัวลงเอาสองสามมาจากไหนทำไมไม่ตัดสามหก
ครับผม
เออ
เออ ผมลืม
จะจะตำหนิอาจารย์ตรงนี้แหละ
เออผมลืมเอาสามหกให้ผมมาคิดทีหลังอ้าวตายลืมลืมเอาสามหกให้เขา
เออ
ผมก็เลยมาซื้อผมก็เลยมาซื้อเองถูกอยู่ครับ
โอเคอ่าดีใจด้วยแบบนี้ไม่เอาเด้อตัวเองถูก เอฟ ซี ไม่ถูก
ขอโทษขอโทษทุกคนขอโทษเอฟซีขอโทษแม่ครัวด้วย
<laughs> เออ เนาะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราคนกันเองพูดกันได้เนาะไม่ได้ด่าอาจารย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าคุยกันได้ค่ะพี่น้อง <laughs> อ้าวรอบนี้จัดใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเลขเลขหลักก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนให้เขียนก่อนวันที่ก่อน
อ๋ออ๋อครับผม
อ๋อ ตำลึงทอง โอเคเลขหลักๆคือวิ่งบนเนาะอาจารย์
ครับผม อ่าเลขหลัก
วิ่งบน
ศูนย์ห้าเก้าครับ
ศูนย์ ห้า เก้าค่ะ
ครับแล้วก็ทีนี้จับจับตัวเลยใช่ไหม
จัดตัวเลยค่ะ
อ่า เก้าศูนย์ห้าครับ
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
สี่เก้าสองครับ
สี่ เก้า สองค่ะ
เจ็ดเก้าสองครับ
เจ็ด เก้า สองค่ะเออชนกันกับของแม่ครัวอีกแล้วนะงวดที่ผ่านมายังชนหลักสามเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เก้า จ้า
อืมงวดที่ผ่านมาชนที่หลักสามหลักสิบ อาจารย์จัดมีสามห้ากับสามหกแต่ไม่จัดสองตัว
<laughs>
<laughs> อ่ะจัดสองตัวมาค่ะ
อ่าเก้าสองครับ
เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้าค่ะ
อ่าศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้าค่ะ เอออย่างนี้เต็มสูตรแน่ เด่นที่ตัวไหนดีอาจารย์
จ๋า
เด่นที่ตัวไหนคะ
อ่าสองตัวล่างก่อนครับ
อ่า อ๋อ มาสองตัวล่างเนาะ ชุดล่าง
ครับ
สองตัวล่าง โอเคค่ะ
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้าค่ะ
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้า ค่ะ
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด ค่ะ
ครับผม
สี่ชุดเนาะ
ครับผม
อ่า อย่าลืมติดตามอาจารย์ตำลึงทองนะคะแม่นมาก จัดสามตัว แต่ว่าสองตัวบ่จับสามหกให้เฮา <laughs> อ้าว เน้นที่ตัวไหนคะ
ล่างหรือบนครับ
ทั้งบนและล่างค่ะ จัดบนก่อนก็ได้
อ๋อล่างก่อนเนาะ
อ่า
ล่างเน้นศูนย์นะครับศูนย์ห้าศูนย์เก้าครับ
โอ้ถูกใจมากเลยคือศูนย์เก้านี่แหละ
ครับ
โอเค
อ่า
ส่วนค่ะ
สองตัวบนครับ
ค่ะ
สองตัวบนเก้าสองกับศูนย์ห้าครับ
เก้าสองกับศูนย์ห้า ขีดเส้นใต้แดงๆนี่คือตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าออกมาตัวใดแม่ครัวสิวงกลมให้เรียบร้อยค่ะ อ่า ชุดบนสามตัวค่ะ
สามตัวสี่เก้าสองครับ
โอเคค่ะ น่าจะออกตรงนี้แหละ
<laughs>
<laughs>
เก้าศูนย์ห้าครับ
เก้าศูนย์ห้า รอบนี้แตกแน่นอนของอาจารย์ตำลึงทอง อ่า
ครับผม
อ่า แตกแน่นอนของอาจารย์ตำลึงทองรอบนี้ เพราะว่า รอบที่ผ่านมาก็ติดสามกับของแม่ครัว รอบนี้ก็ติดเก้า อืม แต่อาจารย์จัดแม่นกว่า เพราะว่าอาจารย์มีหก อ่า ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆเด้อ
ครับผม
ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม
อ่าขอให้มีน้ำใจเป็นนานๆหรือว่าเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ด้วยเด้อ
ครับผมขอให้อ่าแม่ครัวแล้วก็ลูกอ่า เอฟ ซี ทุกคนให้ให้โชคดีนะครับให้โชคดีทุกคนเลยครับผม
ค่ะสาธุขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเร็วๆดีขึ้นไวๆเด้อ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะค่ะอาจารย์เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ อ่ะการนอนพักพื้นอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็เลยได้หยุดงาน เพิ่นก็ยังมีน้ำใจ โทรเอาเลขมาให้เฮาอยู่เนาะค่ะ อ่ะขอบบุญขอบคุณน้ำใจที่ล้นเหลือเนาะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณน้ำใจอาจารย์ตำลึงทองที่ล้นเหลือ ยังมีกระจิตกระใจเอาตัวเลขแนวทางมาให้แม่ครัวหรือว่าเอามาฝาก เอฟ ซี อยู่เนาะ อ่ะ เรา เอฟ ซี ก็ขออวยพรหรือว่าแม่ครัวก็ขออวยพรให้ท่านหายไวๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นเร็วๆ อ่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องที่แม่ครัวเว้ากับอาจารย์เพราะว่าเคยเว้ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าเพิ่น <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิบ่เคยได้ยินว่าเอ้าแม่ครัวคือไปด่าอาจารย์สิว่าบ่แม่นค่ะพี่น้องเคยเว้าหยอกกันเนาะค่ะ วิ่งบนสอง สาม ห้าชนกันที่ สองกับห้าของแม่ครัวเข้าสามจับคู่มีตัวใดมีเก้า สาม ห้า แปด สี่ ห้า แปด สาม หก ตัดสองตัวมาสอง สาม สาม ห้า สี่ ห้าแต่ว่าบ่ตัดสาม หกแม่ครัวก็เลยตำหนิเพิ่นเพิ่นไปร้อยถือผู้เดียวพี่น้อง ส่วนล่างหลุดงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขวิ่งเลขแลนของอาจารย์ตำลึงทองนี่ ดิห้าลังเทียจับแตกสามตัวพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง แตกสามตัวของอาจารย์ตำลึงทองนี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถือมาหลายงวดแล้วก็รวยได้หลายคนค่ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเป็นอาจารย์ที่ดูดวงเก่งมากค่ะพี่น้อง อ่ะใครอยากดูดวงนั่นเพิ่นก็ติดต่อมาทางแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอารอบนี้อาจารย์ตำลึงทองเด่นมาบน ของเพิ่นเป็นบนตัวนี้ชุดบนชุดล่างแยกเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ร่วมกันเด้อค่ะ ศูนย์ห้าเก้าเด่นมาศูนย์ห้าเก้าจับคู่มีตัวใดเก้าศูนย์ห้า สี่เก้าสอง เจ็ดเก้าสอง เน้นตัวใดเก้าศูนย์ห้า สี่เก้าสอง นะติดตามคือตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้กับตัวนี้ ส่วนสองตัวมีเก้าสอง เก้าศูนย์ เว้ยเก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าอ่านผิดอีกแล้วเครียดถือคือยังอ่านผิดอยู่ เน้น เน้นตัวใดเน้นเก้าสองกับศูนย์ห้าพี่น้อง ส่วนข้างล่างสองตัวล่างจับคู่มาให้ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เน้นที่ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา นี่ค่ะงวดที่ผ่านมาแม่ครัวสิเทียบให้เบิงว่าของอาจารย์ คันตัดสองตัวแตกสามหกตัวเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาสองสามมาแต่ใส่บุมาให้เฮา <laughs> อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาดีๆก่อนลงทุนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีจ้า